โอ้โห
สวัสดีทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาชม
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้จะมาคั่วกาแฟแบบบ้านๆให้ดูนะครับผม อันนี้คือ เป็นวิธีการคั่วกาแฟแบบบ้านๆนะครับ กาแฟของคนที่สัตว์นะครับผม กาแฟครอบครัวอยู่บนดอยนะครับแบบธรรมชาติเลยนะทุกคนแย่ คนคั่วหน้าตาอย่างหล่อ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับช่องพี่ศักดิ์เลย แล้วก็ คั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปตำก็ได้เอาไปปั่นก็ได้นะทุกคน อันนี้ไม่ใช่กาแฟกาแฟสดๆเลยนะกาแฟที่เก็บเอามาจากต้นนะฮะ
อันนี้กาแฟสดนะ
เก็บเอามาจากต้นแล้วก็ตากมันใช่ไหมตากมันเสร็จแล้วเราก็เอามาคั่วนะฮะ คั่วเสร็จแล้วค่อยเอาไปตำอะไรเงี้ยถ้าไม่เครื่องปั่นเอาไปปั่นก็ได้ทุกคน แล้วก็คนที่อยากดื่มกาแฟนะฮะ
คอกาแฟ
ใช่ใช่ใช่คนที่ชอบดื่มกาแฟใช่ไหมบางคนก็อาจจะเข้าบรรยากาศที่แบบมันมีวิวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบตื่นขึ้นมาดื่มกาแฟชมทะเลหมอกอะไรอย่างเงี้ยเหมาะมากเลยนะฮะ เนี่ยดีมากเลยเนี่ย
ต้องใช้เวลากี่นาทีเนี่ยคั่วเนี่ย
คั่วใช่ไหมคั่วไปเรื่อยๆอ่ะคั่วจนที่มันน่าจะใช้เวลา ขั้นต่ำนะอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงอ่ะคั่วไปเรื่อยไฟอ่อนๆมันถึงจะหอมมันถึงจะอร่อยไม่ต้องรีบนะฮะ คนที่ขยันเท่านั้นนะที่ทำได้ ถ้าคนไม่ขยันก็ มันมีเตาของมันนะครับเตามันก็มันคล้ายๆกับ หัว
ฮะ
ไอ้นี่ฮะเข้ารักอ่ะ
เราซื้อในงานลองวันเนี่ย เราซื้อกินเนี่ยซื้ออัปเดต ก็รวมมา
ไม่ช่วยแนะนำกันนะฮะ
กี่นาทีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้อะจำไม่ได้น่าจะ
ยี่สิบนาทีผ่านไปทุกคน
น่าจะประมาณยี่สิบนาทีผ่านไป
อันนี้กาแฟสดจาก
จากดอย
จากไร่เลยเนาะที่เราปลูกนะครับ
จากดอยบานห้วยผึ้งนะฮะ อยู่ที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
ดูกระทะก็ดูกระทะก็คลาสสิกแล้วครับกระทะดูนะครับ
สถานีไม่ต้องพูดถึงนะ จบทุกทุกวัน
<laughs> กระทะนี่ก็เหลือกินแล้วทุกคนดูดิ
สวัสดีครับ เริ่มหอมแล้วเนี่ย เริ่มหอมแล้ว
เออ
ครับ
สบายเลย
สามสิบห้านาทีผ่านไปนะครับเริ่มเริ่มมีกลิ่นแล้วทุกคน
อืม
เริ่มรู้สึกว่ามันกลิ่นแล้วนะครับ ขมยัง
คมน้อยๆอ่ะคมนิดเดียว
ขม ฮะ ขมนิดเดียวเหรอ
ใช่
เราต้องชิมทุกคนตอนแรกมันยังไม่ขมทุกคนมันจะฝาด
เพราะ
กาแฟกาแฟ มา
ตอนแรกมันจะฝาดฝาดทุกคนตอนที่ยังไม่คั่วนะมันจะฝาดแล้วพอเรา
พอไปชัดตูไปชัดตูเขาจะพอไปที่
คั่วเสร็จสักระยะหนึ่งมันก็จะขมเนาะ
เอากาแฟตูหมอลิ้นดีเออ
มันจะขม
โอ้
มีกลิ่นกาแฟไหม
ได้กินกาแฟครับ ได้กินหอมอร่อยเลยล่ะ แบบธรรมชาติอ่ะ กาแฟอยู่บนดอยแบบธรรมชาติอะทุกคน ผมอ่ะที่จากผมอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกลางแบบกางเต็นท์อ่ะ หอมเนาะ
หอมเลย หอมเลยทุกคน สี่สิบนาทีผ่านไปแล้ว
หอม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 
หอมเลยทุกคนสี่สิบนาทีแล้วคั่วสี่สิบนาทีเนี่ย นะครับกาแฟก็เพิ่งสดๆจากต้นนะครับเนี่ย ขมมากเนาะ ขมติดลิ้นเลยเนี่ยขมติดลิ้นเลยนะ
อร่อยชอบ
ติดลิ้นเลยนะ
คิดได้
เขาติดลิ้น
เออขมติดลิ้นเลยเราเราคายที่มันยังติดลิ้นอยู่เลยมันมีความขมติดอยู่เลย
ติดลิ้นเนี่ยก็
อ่ามันไม่หายนะเราเคี้ยวเนี่ย
ว่าติดลิ้นเนี่ย
อ่าไม่ไม่หาย ขมมากเลย ขมติดลิ้นเลย
มันขมเลยอ่ะ
ใช่เราเคี้ยวด้วยดิไปลองดูนะกินไหม
ก็มีกับ
นิดเดียว
ผมไม่นิดอร่อย
ขมมากเลยขมมาติดลิ้นเลย กินน้ำลายยังยังยังขม
ไหนติด ติดหน้าไหมติดติดหน้าไหม
นี่ตอนนี้ตอนนี้ยังขมอยู่เลย
ฮะติดหน้าไหม
งาน
อืมดูปะ
ผมกินตั้งนานแล้วนะเนี่ยมันเคี้ยวไปนิดนึงอ่ะ ยังขมปากอยู่เลย
ทำไมไม่เปิดร้านร้านกาแฟ
มันต้องเปิดร้านกาแฟกาแฟแล้ว
ถ้ามีกาแฟมันต้องเปิดร้านกาแฟโอ้ไม่
ใช่
ว่าไม่ไหวแล้ว
ไม่เอา
ไม่ต้องทำธุรกิจ ก็ได้หลายแสน
โอเคตอนนี้ก็หนึ่งชั่วโมงผ่านไปทุกคน
ใช่ไหม
อ๋อ
ทำงานที่บ้านไงได้เงินเดือนเยอะ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ คนคั่วก็ชิมไปด้วยเป็นไงขมไหม
อร่อยครับผมนิดนึง
ขมขมแบบว่าติดลิ้นเลยเนาะอันนี้ขมติดลิ้นเลยนะตอนนี้ยังไม่หายขมปากเลยนะ กินข้าวแม่เลยเหรอขมแบบ ขมมันก็คล้ายเรากินอะไรแบบขมๆอ่ะแบบ อะไรที่มันกินแล้วมันติดปากอ่ะ อะไรนะเครือเครืออะไรนะ เครือ เครืออะไรนะที่ขมๆอ่ะ
สะเดาเหรอ
เออขมเป็นสะเดาแบบนั้นเลยกินอย่างนั้นเลยขมแบบนั้นเลยนะ สะเดาแบบติดปากเลยทุกคนเนี่ย
มันครัวหล่อปะ
หนึ่งชั่วโมงหนึ่งผ่านไปทุกคน ชั่วโมงกว่าทุกคนมันขึ้นมันขึ้นสีแบบนี้แล้วชั่วโมงยี่สิบนาทีละ
คั่วไปเรื่อยๆ
เราไปก่อนคิดว่า คั่วไปบ้านๆเนี่ย แต่ขมมากมันกินไม่ได้หรอก
อืม
ขมติดลิ้นน่ะ
เฮ้ยได้มากทุกคนเริ่มได้แล้วเนี่ย
ฮะ ชั่วโมงครึ่งเลยตอนนี้เนาะ ตอนนี้มาชั่วโมงครึ่งแล้วทุกคน มันมันมันกลิ่นแรงมากเลย ขมอะ กลิ่นขมทุกคนกลิ่นขม กิน ติดปากเลยอะ เนาะดูได้แกะมันสีสีน้ำตาลแล้วเนี่ย ขมติดปากเลยอะขมมากขมเกินกินไม่ได้หรอกทุกคนอย่างเงี้ยกาแฟสดมันจะขมมาก ใช้ได้บอ
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้แล้ว
ยังไม่
ไอ้ทุกคนชั่วโมงเท่าไหร่แล้ว ชั่วโมงสี่สิบเกือบสองชั่วโมงแล้วเนาะเนี่ยทุกคน เกือบสองชั่วโมงได้แค่นี้เนี่ย ขมมากเลยอะ
อร่อย
ฮะ
อร่อย
เกือบถึงสองชั่วโมง
อ่าจะเป็นสองชั่วโมงเนี่ยคั่วมาเนี่ย
คั่วเรื่อยๆอ่ะ
คั่วเรื่อยๆเนี่ย ขมมากเลยไอ้ที่ที่เราเคี้ยวกัดไปเนี่ย
อ๋อ สีดำโอ้ย ดำสวยเลยนี่
เนี่ยมันเป็นสีดำแล้วมันคั่วแล้ว ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันดูดูมันเป็นสีขาวนะผมแล้วแกะแกะ แกะเปลือกมันออกข้างในมันเป็นสีดำเนี่ย ใช่ไหม ถูกไหม
ยียีให้มันแตกครับ
เนี่ยข้างในมันเป็นสีดำนะทุกคนเนี่ย สีดำเนี่ย มันมันไหม้อ่ะมันใช่ไหม้ดิมันเราคั่วแล้วข้างในมันเป็นสีดำมันกลายเป็นมันจะมีกลิ่นกาแฟทุกคน มีกลิ่นกาแฟแล้ว
กินกาแฟแล้วหอมมาก หอมแบบธรรมชาติอะ
ฮะ
หอมแบบธรรมชาติ
บนดอยอากาศเย็นทุกคนดูดิ
เย็นมากเลย
บนดอยอากาศเย็นนะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ เราพิงไฟคั่วเลยนะนี่เลยนะ คั่วแบบบ้านๆเลย
กินกาแฟไหม คุณรอ กาแฟกินไหมครับ
น้ำก็ไม่อาบเลย
หนาวเนาะ พอยัง
พอแล้วนะ พ่อจะยามาเนาะเออคือ เต็มที่มั้ง
ฮะ
พ่อจะยากินเต็มที่เลยเนาะ เลี้ยงเลี้ยงสมองไหม มันหวานมันหวาน
โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้กาแฟมาทุกคน เสียดายมันมืดทุกคนมองไม่เห็นเพื่อนๆเนี่ย
หอมมาก
มันมองไม่เห็นกาแฟนะตอนนี้รสดูรสชาติมันจะเป็นยังไงนะ
กลิ่นหอมผมเอา คั่วเสร็จแล้วเอาไปปั่นให้ละเอียดมากละเอียดจังกับแปรงอ่ะ
ฮะ ว่ามันไม่มืดมันทำไมดีวะทิศเนี่ย
โอ้ไฟฉายสองละ
ผมไม่ไปใช้เขายืมไป
กาแฟสดด้วยนะ
อืม
จาก
ใช่
องอาจ
ดอยอร่อยมาก
ยื
องอาจไปเมื่อกี้
อร่อยจริง
ครับเอา อยากทำจะเก็บคลิปแล้วนี่นะทำไงดีเนี่ยโอ้ยอร่อยมากทุกคนรสชาติดีมันออกมันกลมกลมๆเนาะ
ๆอร่อยอร่อยอร่อย รสชาติดี รสชาติมันจะหอมแบบ
มันเป็นยังไงเดี๋ยว่
อ อนๆมองไม่เห็นหรอกมันมืดแล้วอ่ะ
มองก็ไม่เห็นมันไม่เห็นแล้ว โอ้ยเนาะ
รสชาติมันจะหอมแบบอ่อนๆเค็มอ่อนๆอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่เค็มมากเลยผมแบบพอดีพอดี
วันนี้
เดี๋ยวถือถือถือนี่ถือนี่ก่อน
ก็กินตอนเช้าๆนะเนาะ
ถือเออถ้าจะช้ามันพอดีนั่งกินอย่างนี้มันจะอร่อยนี่
กลัวกลัวนอนไม่หลับ
ไปกินถ้ากินตอนจะนอนมันไม่ใช่
กินสองแก้วแล้วเนี่ยวันนี้
งั้นเอาไปกินตอนเช้าต่อถ้ากินไม่เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นไปกินตอนเช้า
มันเยอะอยู่แล้วนะเยอะ
เยอะไหม
เยอะนั่นน่ะ
เยอะเยอะเยอะแล้ว
กินไม่หมดจะทิ้งนะเพราะว่าซากัวกาแฟกาแฟสดนะ ไม่มีสารเคมีไม่มีสารกันบูดนะกาแฟที่เราสีกาแฟด้วย
สีขาว
นี่ครับทุกคนสว่างสว่างแล้วสว่างแล้วลองชิมเป็นรสชาติเป็นไงลองชิมดิทุกคนสีกาแฟเนี่ย
เอาเดี๋ยวชิมให้ดูถ่ายมา
นะครับเรียบร้อยโอเคโอเคเนาะ
เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะทุกคน
กาแฟเราคั่วเมื่อกี้ทุกคน
กาแฟที่ผมคั่วเมื่อกี้แล้วก็ผมเอาไป
โอเค
ปั่นในเครื่องปั่นละเอียดอย่างกับแป้งแล้วก็เอามาชงก็อร่อยมาก
ทุกคนนี่เราตอนนี้เรามาชิมกาแฟทุกคนจาก ช่องวิถีชาวดอย
อร่อย ผมผมผมใส่น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็รสชาติมันจะหอม
รสชาติ เออ
หอมแล้วก็มันจะมีแบบแป้งอะเพราะว่าผมผมปั่นไงผมปั่น
อืม
แล้วก็ผมก็กรองใช่ไหมรสชาติมันแบบ
อ่า
มันแบบจะมีแป้งติดติดลิ้นนิดนึงเพราะมันเป็นกาแฟสดที่เราทำเองเนาะไม่ใช่อ่ะ
อ่า อ่า
กินหมดเลยอะ
กินให้หมดเลย
เมื่อกี้ละเขา กินไป แก้วแล้วกะ
อร่อยไม่
อร่อยทุกคนอร่อย
ที่บ้านนะอยู่ที่บ้านนะ
เดี๋ยวจะ <coughs> เนี่ยเมื่อกี้ปั่นปั่นปั่นเข้าไปใส่ถุงใช่ไหมเอาไว้ เดี๋ยวจะวันวันอีกสองสามวันจะไป ตั้งเข็มที่โดยคมคำแล้วก็ที่อุขึ้นหนึ่งโดยคมคำขึ้นหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาช่วยปะ
ได้สมุยอ่ะ
นี่หน่อยเอาไหมอ่ะเดี๋ยวแบ่งให้
โอเคทุกคนนี่ก็เสร็จแล้วชิมกาแฟรสชาติดีทุกคน
เอาไป นู่น
เป็นครั้งแรกที่คั่ว
ไปกรุงเทพแล้ว
ไปละง่วงนอนแล้ว
โอเคทุกคนไฟใต้ อี พี ต่อไป หนาวบนอยู่บนอากาศหนาวทุกคน